เนี่ยจะปักเทียนไม่ได้ปักสักทีหนึ่งเค้กหยดเป็นทางแล้วเนี่ย นี่จุดให้ดูเลย
อะไรนะ
จุดให้ดูเลย Happy birthday to you Happy birthday to you yes Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับ มาเป่าด้านในนะ เดี๋ยวลมมันตี ก้มๆมา มีความสุขมากๆนะครับ
ได้ยังอ่ะ Thank you ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
แค่กล่องจริงๆหรือเปล่า
ลองดู
ไม่เอาอ่ะปอ
เอ้าแค่ซี่ของขวัญนะ
ไม่เอา
อันนี้
มันดูเหมือนมันจะไม่ใช่แค่กล่องอ่ะ
เสื้อ
แต่มันแข็งๆอ่ะ
อ่ะเราออกมาดูเสื้อหนัง
ปออย่าทำ หนูดูแย่นะ
ทำไมอ่ะ
ขวัญปอมันถึงก่อนอ่ะ
อะไร ไม่เป็นไรอันนี้ซื้อไว้ตั้งนานแล้วตั้งใจว่า อยากจะให้มันเกิด ดิงดิง
อุ้ยปอทำไมซื้อให้อ่ะ
ก็เห็นเคยดูหลายรอบแล้ว ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่ง
ปอไม่ได้ฉันอับอายกับของขวัญฉันมาก
เอาเปิดเอามาดูแล้ว
ฉันดูแล้วฉันรู้แล้วมันคืออะไรฉันเปิดดูแล้วเนี่ย
ชอบไหม ใช่รุ่นที่เคยไปดูไหม
เกินไปนี่ของแท้ปะเนี่ย
ของแท้สิ King Power จ้ะ
หนูไม่ได้ ปอไม่ได้
ไม่ได้อะไรล่ะ
ซื้อขนาดนี้ต้องเป็นแฟนหนูแล้วนะ
ซื้อไปแล้ว